แม้สถานการณ์โควิด-19 จะกลับมาระบาดในรอบที่ 3 แต่ชาว U2T ยังคงเดินหน้าทำภารกิจสู้ภัยโควิดในชุมชน โควิดวีคภารกิจท้าทายของชาว U2T ร่วมมือกันตำบลดอนยาวใหญ่
สวัสดีค่ะ พวกเราชาว U2T ขอเชิญพี่ๆน้องๆทุกคนมาฉีดวัคซีนกันหลายๆเด้อค่ะ โดยวัคซีนที่รัฐบาลได้นำเข้ามาทุกชนิดเป็นวัคซีนที่มีคุณภาพและการรองรับจากสาธารณสุขว่าปลอดภัย
ซึ่งก็เป็นวัคซีนที่ใช้กันอย่างแพร่หลายทั่วโลก ทุกวันนี้มีคนฉีดไปแล้วหลายสิบล้านคน
นอกจากนั้นยังเป็นการเร่งสร้างภูมิคุ้มกันหมู่ให้กับประเทศของเรา เข็มฉีดยาไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิด มาฉีดวัคซีนกันหลายๆเด้อค่ะ